คุณมีโอกาสได้ของอะไรพิเศษพิเศษจากคนของเรา ราศีมังกรนะครับการงานควรมีการวางแผนอะไรใหม่ๆบางคนอาจจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่งานใหม่นะครับมันอาจจะยังไม่ถูกใจแหละทำอาจารย์แนะนำให้ทำเพราะในช่วงถัดไปจากนี้นะมันจะไปได้สวยทำให้คุณมีความสำเร็จในเวลาข้างหน้าไปได้สวยแน่นอนครับสำหรับเรื่องการเงินนะครับการใช้จ่ายส่วนตัวไม่ห่วงคนราศีมังกรไม่ห่วงสมบัติเยอะมีเงินเยอะแต่อาจารย์ห่วงการซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือการที่ต้องไปทำสัญญาการซื้อขายที่ดินบ้านคอนโดอะไรก็แล้วแต่คุณต้องตรวจเช็คสัญญาว่าถูกต้องไหมอย่าไปเซ็นเอาง่ายๆจะทำให้คุณเสียผลประโยชน์แล้วเกิดปัญหาสำหรับในเรื่องความรักกล้ากลัวกลัวคบดีไม่คบดีดีกว่าไม่มีเลยบางคนไม่มีมานั่งบ่นนะคุณแม่หนูอยากมีลูกศิษย์ฉันเดี๋ยวมันฟังแล้วมันจะว่าเอาคุณแม่หนูอยากมีคู่บางทีแม่ครับผมอยากมีแฟนอย่างเงี้ยครับเรียกเราแม่กูแม่ก็ปวดหัวกูก็ปวดหัวนะถ้าช่วงนี้มีใครเข้ามากล้าพูดกล้าทำกล้าคิดกล้าคบสำหรับคนมีคู่อยู่แล้วควรจะสร้างโปรโมชั่นใหม่ๆให้แฟนเราบ้างอย่าจืดชืดนะกลับไปคิดถึงตอนที่เราคบกันใหม่ๆอาจารย์แนะนำมีสักนิดสักหน่อยในช่วงนี้จะทำให้คุณมีบรรยากาศดีๆในเรื่องความรักครับราศีกุมครับความโดดเด่นในเรื่องการงานเนี่ยอะไรที่มันนิ่งอะไรที่มันเกิดปัญหาอะไรที่คุยไม่จบกับเจ้านายนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับมันจะการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วก็มีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ที่ดีขึ้นดีแน่นอนนะครับสำหรับการเงินรายรับรายจ่ายเนี่ยเหมือนเงาตามตัวในช่วงนี้มีเข้ามากกว่าออกแน่นอนมีได้เก็บแหละสำหรับราศีกุมนะครับเรื่องความรักนะคนโสดนะมีคนเด่นคนดีคนดังคนที่สังคมจับตามองนะเข้ามาเสนอตัวเข้ามาคุยมาคบกันไหมมาคุยกันไหมไปทานข้าวกันไหมอะไรประมาณนี้พิจารณาเอานะแต่ถ้าเราเป็นแม่เสือรู้สึกว่าคุมเสือได้ก็ลองดูสำหรับคนมีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ความรักสดใสเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือคุณมีโอกาสได้ของอะไรพิเศษพิเศษจากคนของเราอาจจะมีแอบเซอร์ไพรส์อะไรเราก็ได้สำหรับราศีกุมครับราศีมีนที่ดาวพุธย้ายปลายเดือนเนี่ยนะครับการเงินการงานเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าควรจะต้องมุ่งมั่นเพื่อความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานรองงานบริษัท1บริษัท2บริษัท3ไม่ว่าราศีมีนจะทำธุรกิจแบบไหนสินค้าหลายๆตัวของเธอที่เธอทำอยู่เนี่ยนะครับมันจะทำเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำในช่วงนี้เพราะฉะนั้นคุณทำอะไรในช่วงนี้นะครับยิ่งงานเกี่ยวกับออนไลน์อันนี้ยิ่งขายดีคุณอาจจะจับสินค้าที่ถูกทำให้คนเขาสนใจนะที่เขาต้องการจะซื้อนะครับในเรื่องความรักเราคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงเราไม่ว่าจะคนโสดหรือคนไม่โสดดูแลตัวเองให้ดีดูแลอะไรที่เราดูแลเขาให้ดีเท่าที่เราทำได้ก็พอครับสำหรับราศีมีน